สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หนูดีมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ มาพูดคุยกันในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับวัคซีนโควิด-19 ค่ะ พี่โพหรือว่าดร.พสุรัตนวรรณางกูลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มี
คำถาม
ท่านผู้ชมท่านหนึ่งถามว่ามีข่าวว่า mRNA ระยะยาวจะทำให้เป็นอัลไซเมอร์จริงไหมครับ คือเรื่องอัลไซเมอร์เนี่ยก็ได้ยินมาเนาะมีการ forward ทางไลน์นี่นั่นนั่นอะไรมา พอสมควรเลยผมก็สงสัยมากเรื่องเนี้ย ผมก็
ไปอ่านมา
คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาอ่านไลน์ปุ๊บก็จะแบบก็จะส่งต่อนะแล้วก็แบบจำติดหัวว่าเอ้ยเป็นอัลไซเมอร์นะเป็นอัลไซเมอร์นะอะไรเงี้ย
ใช่ถ้าฉีด
โดยที่
mRNA จะเป็นอัลไซเมอร์
น้อยคนมากที่จะแบบเข้าไปดูว่าข่าวนี้มันมาจากไหนและน้อยคนมากที่จะเข้าไปดูว่าไอ้คนที่เขียนข่าวนี้มันเป็นใครมันเป็นยังไงนะซึ่ง
มันเป็นใครเอ่ยมันเป็นใคร
หนึ่งในน้อยๆนั้นแหละคือผม <laughs> ที่เข้าไปดู
คือพี่ตามไปสาวไส้เขาเหรอ
ก็เราก็อยากรู้ว่า
พี่ตามไปล่าแม่มดเหรอยังไง
ข่าวนี้มันมาจากไหนไงเพราะฉะนั้นผมก็คลิกลิงก์เข้าไปดูครับมันก็ไปเห็นเป็นเว็บไซต์อันหนึ่งแล้วก็เขียนว่าเอ้ยมันมีข่าวนะบอกว่าคนฉีดไอ้ตัว mRNA แล้วจะเป็นอัลไซเมอร์แล้วเขาก็เหมือนแปะลิงก์อันหนึ่งไว้สำหรับ paper ใช่ไหมครับผมก็ด้วยความอยากรู้นะผมก็กดลิงก์เข้าไปมันก็เป็น paper อันหนึ่งจริงๆ
โอ้เหรอมี paper
ใช่เป็น paper อันหนึ่งหน้าตาดูแบบหน้าตาเหมือน
บอกเล่า
paper เลยแหละ
แต่
คือซึ่งอันเนี้ยผมว่าคนส่วนใหญ่พอเห็นแล้วก็คงคิดว่าโอเคมันมาแต่คือไอ้ความอยากรู้อยากเห็นของผมผมก็ไม่พอผมก็เข้าไปดูว่า
มันน่าเชื่อถือ
journal มันชื่ออะไรนะครับแล้วดูว่าผู้แต่งเนี่ยแต่งอะไรคือใคร
อืม อืม
แล้วผมก็สืบไปเรื่อยๆว่าคนแต่งเนี้ย ปรากฏว่าคนแต่งคนนี้ครับก็คือคนที่เขียน paper เนี่ยครับเขาเป็นที่เขาเรียกว่าเขาเคยเขียน article ไว้เหมือนกันว่าเขาเป็นพวก anti วัคซีนก็คือเขาเหมือนพูดว่า
อืม
เคยเขียนไว้ว่าวัคซีนเนี่ยทำให้เกิดโรคเบาหวาน อะไรเงี้ยคือเป็นพวกเขาเรียกเป็น anti vaxxer ก็คืออันนี้ก็คือเราก็ต้องพิจารณาด้วยนะว่าคนที่เขียนเขามีเครดิตแค่ไหนเขามีมุมมองในด้านนี้เป็นกลางหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คือผมก็พบว่าคนที่เขียนเนี้ย ค้นประวัติเข้ามาแล้วเนี่ยเหมือนเขามีอคติต่อต้านกับวัคซีนทีนี้เนี่ยผมก็เข้าไปดูว่าเอ้ยถ้าคนเขียนอย่างนี้เนี่ยเราเขาพิมพ์ใน
มีอคติ
journal แบบไหน journal มันน่าเชื่อถือได้หรือเปล่า ก็เอาชื่อ journal เนี้ย ไปทำการบ้านไปค้นหาดูก็ปรากฏว่า journal ที่ตีพิมพ์งานวิจัยฉบับนี้หรือที่เขียนขึ้นมาครับเป็น journal ที่เข้าข่ายที่เขาเรียกว่า predatory journal ซึ่งก็คือว่าเป็น journal ที่ มุ่งแก่การหาเงินมากกว่าการที่จะตีพิมพ์งานวิจัยที่เป็นประโยชน์คือแค่ง่ายๆบางคนอาจจะแบบจ่ายตังค์นั้นก็ตีพิมพ์ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเหมือนก็ติด list อยู่เหมือนกันนะฮะทีนี้ก็ยังไม่พอนะยังสนใจผมก็เข้าไปอ่านเนื้อหาใน journal
ยังไม่จบนะคะคุณชัยวุฒิมาเปิดประเด็น mRNA ทำให้เป็นอัลไซเมอร์ซึ่งพี่โพตามไปล่าแม่มดมาเรียบร้อยแล้ว
ว่าผมสงสัยไงเพราะมันเป็นประเด็นใหญ่นะเป็นประเด็นใหญ่ถ้ามันเป็นผมก็อยากรู้ไงถูกว่า
มันเรื่องใหญ่ จริงเพราะมีคนคอมเมนต์บอกโอ้โหอย่างนี้อิสราเอลก็เป็นอัลไซเมอร์ทั้งประเทศแล้วสิ
คือผมก็เข้าไปดูผมก็ไปอ่านในเนื้อหาของ
อ่ะต่อค่ะต่อ
journal นั้นนะครับคือเขาก็บอกว่า มันไม่ละเอียดเลยครับคือเขาบางครั้งหลายอย่างที่เขายกขึ้นมาชูขึ้นมาคือเป็นการพูดแบบลอยๆอาจจะมี reference อันนึงซึ่งแบบ
ไม่น่าเชื่อถือว่างั้น
คือเขาไม่ได้บอกว่าเขาวิเคราะห์ยังไง เอาตัวอย่างมาจากไหนหรือทำขั้นตอนโดยละเอียดเป็นไงซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นสิ่งที่ journal ที่มีชื่อเสียงเนี่ยเขาจะพูดกันเขาจะบอกละเอียดเลยว่าเขาสรุปข้อสรุปอันเนี้ยมาจากไหนข้อสังเกตนี้มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะเขียนละเอียดยิบเลยแต่อันเนี้ยมันการเหมือนกับเป็นการโยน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 ออกมาที่แบบในมุมมองของผมคือมันไม่มีข้อ รายละเอียดอะไรที่ผมคิดว่า มันทำให้ผมรู้สึกเชื่อใจมันเลยครับอันนี้ก็คือฝากไว้นะครับมาเล่าให้ฟังเฉยๆส่วนคุณจะตัดสินใจยังไงอันนี้แล้วแต่คุณเองนะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Noodee Brainworks และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ